ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ นาทีนี้ ตอนนี้นี่คือความสุขของประเทศไทยและของคนไทยครับ เหรียญเงินโอลิมปิก 2024 ปารีสเกมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ แบดมินตันชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ครับ คว้าเหรียญเงินมาได้ หลังจากที่แพ้ให้กับคู่แข่งชาวเดนมาร์กนะครับวิกเตอร์แอ็กเซลเซนครับ แต่วิวนั้นถือว่าทำได้ดีมาก สู้สุดกำลัง และที่สำคัญครับ เจ้าตัวนั้นมีกำลังใจที่ดี มีแรงเชียร์ที่ดี นี่คือโฉมหน้าของเหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดงนะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งกับทุกคน ทุกรางวัล ทุกชาติครับ และในการแข่งขันกีฬานะครับ เราจะเห็นมิตรภาพดีๆ เกิดขึ้นเสมอ หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันครับ ทั้งสองคนวิกเตอร์เอ็กเซลเซนจากเดนมาร์กสวมกอดกับวิวกุลวุฒิจากประเทศไทยครับ นอกจากนี้ยังมีภาพน่ารักน่ารักครับ เซลฟี่หลังจากได้รับมอบเหรียญแล้วเรียบร้อยครับ นี่ฮะ สีหน้าของแต่ละคนนั้นมีแต่รอยยิ้มนะครับ ขณะที่เพจ Facebook ของวิวกุลวุฒินะครับได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์รูปบรรยากาศการแข่งขันและการรับเหรียญเอาไว้ คนตีไม่เคยท้อ คนเชียร์อย่าเพิ่งทิ้ง ประวัติศาสตร์เพิ่งเริ่มเขียนครับ ขณะที่เพจ Facebook ของเมรัชนกอินทนนท์นะครับ โพสต์ข้อความแสดงความยินดีเอาไว้ครับ บอกว่าเก่งแล้วเจ้าวิว เต้าลักยิ้มของเรา แล้วก็เป็นรูปเหรียญเงินนะครับ ฉันสัมผัสเหรียญแล้ว แล้วก็แท็กเพจของวิวกุลวุฒินั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูในเพจของวิวกุลวุฒิเนี่ยก็ได้มีการแชร์คลิปที่เมรัชนกเนี่ยจับเหรียญเงิน แล้วก็แสดงความยินดีได้สัมผัสเหรียญครับ และข้อความนี้ครับทุกคนไม่มีพี่เมย์เป็นแรงบันดาลใจ ก็ไม่มีเหรียญเงินในวันนี้แน่นอนครับ นี่คือความรักความผูกพันของเพื่อนพี่น้องในแวดวงแบดมินตันของประเทศไทย ร่วมเชียร์ร่วมลุ้นไปด้วยกันครับ เหนื่อยด้วยกัน สุขด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับ ส่งแรงเชียร์กันต่อครับทุกคน ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ